นักแสดงเนาะมีใครบ้าง เป็นซีรีส์ไว้คั่นให้หายคิดถึงก่อนที่จะเจอกับเชือกป่านครับผมระหว่างนี้เนาะ ก็ น่าจะมีคนคิดถึงเชือกป่านเยอะแหละเลยแบบวันนี้ว่าจะมานั่ง react เล่นๆเพราะยังยังไม่เคยแบบ ตั้งใจดูแบบจริงๆจังๆสักที ถ้าใครยังไม่ดูเข้าไปดูได้นะครับเชือกป่านเป็น trailer เนาะ เปิดเลยละกันจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
เดี๋ยวได้ซ้อมบ้างปะเนี่ย ซ้อมดิ มีเวลากูก็หัดดีดไปเรื่อยๆแหละ ตอนเนี้ยจะเป็นเพลงแล้วนะ รับรอง
กูไม่ทำ
กูไม่ทำให้คนสอนเสียชื่อหรอก เดี๋ยวกูเล่นให้ฟัง อะไร
นั่งลงที่ตรงหัวใจ สิบล้านวิวแล้วขอบคุณมากนะครับหรือเราเคยพบกัน
ใจมันวัน
สั่นไปข้างใน จากที่เคยเป็นคนไม่สนไม่แค่อะไร หวั่นไหวก็เพราะเธอ
หลับตา
ยังคงเป็นภาพเธอ ไม่รู้ทำไมและเพราะอะไร เจอ แค่เจอเธอคนนี้อ่ะ
เฮียแม่ง ที่นี่เพลงเนี้ย
อยากจะบอกว่าเพลงของเชือกป่านเพราะมาก
มีอะไรอยากบอกผม
เพราะแบบเพราะเลยอ่ะ ต้อง พี่บอยสมภพเลยแบบพี่บอยแต่งดีมาก
แล้วก่อนหน้านี้ที่มึงเคยดีดให้กูฟัง มึงอยากถามอะไรกูหรือเปล่า
แล้วถ้าผมถามเฮีย คำตอบของเฮียคืออะไร
อืม
กูเคยบอกมึงแล้วไง ว่ามึงเป็น
ซีนเนี้ยตอนแรกกะไม่ได้เล่นเศร้าเลยนะซ้ำแต่มันแบบ ไปไปมาๆมันเศร้าเฉยเลยอ่ะ แต่เราคิดว่ามันออกมาดี เอ้าน้องการ์ดสวัสดีครับ เขินเหมือนกันนะเนี่ยมานั่ง react ตัวเองน่ะที่จริงควรจะ react เคยมี react แล้วล่ะแต่ตอนนั้นแบบยังไม่ได้ขนาดนี้
นี่คือคำตอบของผม
นี่คือคำตอบของผม วสาน ฉันไม่ได้พูดไป ไม่บอก คำว่ารัก ให้เธอได้รู้ คงจะทนไม่ไหว ไม่รู้จะเก็บอย่างไร ยิ่งรอ ยิ่งต้องการจะเป็นมากกว่านี้ มากกว่าคนทั่วทั่วไป อาจเป็นมากกว่าคนพิเศษ อยากจะรู้ฉันอยู่ตรงไหนสถานะอะไรกับเธอ อยากใช้
ใช้
คำว่ารักกับเธอได้ไหม อยากพูดคำว่าคิดถึงกัน ให้เธอได้รู้ คงเอา คำว่ารักกับเธอทุกวัน จะพูดซ้ำๆว่ารักเธอ ว่ารักเธอ รู้เป็นไปได้ไหม ช่วยตอบฉันที
ฉันที
คำว่ารักกับเธอได้ไหม อยากพูดคำว่าคิดถึงกัน
ถ้ากูไม่ผ่านเห็นแสงไฟ ถ้ากูไม่ได้เดินขึ้นมาดู มึงว่า
ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
กูก็แค่อยากซ้อมอะเฮียอะไรนะ กูก็แค่อยากซ้อม ทำไมเฮียต้องดุขนาดนี้ด้วยซ้อมเฮียอะไร กูเกือบจมน้ำตาย กูเกือบจมน้ำตายต่อหน้ากูเข้าใจไหม
ฉันคิดไปเองหรือเปล่า คิดเหมือนกันหรือเปล่า แบบเดียวกันไหม หรือเป็นแค่ฉันที่คิดไปเอง
อีกแค่นิดเดียว อาจจะจมไปแล้วมึงรู้ไหม
ใจกูจะขาด ว่ารักเธอไม่รู้เป็นไปได้ไหมช่วยตอบฉันที จะคิดไปเองหรือเปล่า จะขอพูดคำว่าคิดถึงเธอ เก็บไปใช้กับเธอคนเดียวได้ไหม ฉันคิดไปเองหรือเปล่า ว่ารักเธอ ว่ารักเธอไม่รู้เป็นไปได้ไหมช่วยตอบฉันที อืม ทาดา ทาดา <laughs> พี่มิกสวัสดีครับ เฮ้ย สามปีที่รอคอยอะเนาะ ตั้งแต่จบด้ายแดงมาก็น่าจะใช้เวลาสามปีแล้วที่แบบทุกคนรอกันไม่ใช่ได้คนรอเราก็รอเหมือนกัน โอ้โหรอกัน ก็ พฤศจิกายนนี้น่าจะได้ดูแล้วแน่นอนครับผมเพราะลงแบบ เอ่อลงสล็อตอะไรไว้แล้วเรียบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ระหว่างเนี้ยดูอีเวนต์ซันไปก่อนเนาะก็จะเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่แบบ บุญได้รับ อืมเป็นอ่า นายอาทิตย์ฮะ อ่านบทแล้วน่ารักดี ก็ขอบคุณที่ยังอยู่กับบุญเปรมอยู่นะครับผมแม้มันจะเปื่อยไปไปนานแล้วก็ตามทีสามปีแล้วเนาะ สามปีระหว่างนั้นก็ มีซีรีส์บ้างมีใดๆบ้างเนี่ยทุกคนก็ยังอยู่กับเราใช่ครับผม อืม ซึ้งใจขอบคุณมากนะครับ มีอะไรให้ react อีกบ้างไหมอ่ะ เออ เอ้ยพี่กระชา ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีแล้วอ่ะ อืมถ้าสเปเชือกป่านเหรอ อ่ะลองดู อี พี นี้ใครที่ยังไม่ได้ดู special เชือกป่านเข้าไปดูได้นะครับผม นี่ สามารถเข้าไปดูได้ special เชือกป่านในช่องสตูดิโอวาบิซาบินะครับ มีตอนเล็กๆน้อยๆ <laughs> <laughs> น่ารัก น่ารัก เปรมอะเขาชอบว่าเขาไม่แบวหรอกแต่จริงๆอะ inner จริงๆเขาแบวเขาน่ารัก
ทีม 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 วันนี้ไม่ไปเรียนใช่ไหมเนี่ย
บุญติดเรื่องการพูด
งั้นกูไปก่อนนะ
วันนี้มึงไม่ไปเรียนใช่ปะเนี่ย
แป๊บนึงเฮีย
หึ
แป๊บนึง
ไอหมูเอ้ย แล้วถ่ายสเปรย์เชือกป่านคือเปรมแทบไม่ได้ใส่เสื้อเลย
วันนี้อากาศไม่ค่อยดี ค้างนี่ไปด้วย ต้องลงถนนไม่ใช่เหรอ
งั้น กูไปแล้วนะ
อืม ลืมเลยเปล่าเนี่ย
กูไม่ได้ลืมนะ ลืมอะไรอ่ะ
อืม
ไปได้แล้วใช่ป่ะ
อืม รีบกลับมาด้วยนะ
ปลาทองนี่มาทุกเรื่อง
ขอนอนด้วยนะเฮีย
มึงเนี่ยนะ ก่อนแข่งเป็นอย่างนี้ทุกทีอ่ะ
คนเลยล่อหล่อ
อืมอยากนอนเร็วอ่ะ
งั้นไปลุก
อืม
แล้วกูจะแบ่งไปนอนยังไง
จบ ใครอยากดูตอนที่เหลือไปดูต่อเองในของวาบิซาบินะครับผมดูฟรี <laughs> เฮ้ยหยุดก่อน ก็ประมาณนี้คือบางคนอะยังไม่รู้ว่ามันมีสเปรย์เชือกป่านเนาะ ใช่ครับผม ที่จริงมันเป็นแค่ตอนแก๊กเล่นๆสั้นๆแบบประมาณตอนละห้านาทีหกนาทีเจ็ดนาทีประมาณนั้นคือแบบทำให้ทุกคนหายคิดถึงก่อนแบบก่อนที่จะเจอเชือกป่านเต็มๆเนาะ ที่จริงความสัมพันธ์มันเป็นความสัมพันธ์หลังจาก เรื่องเชือกป่านไปแล้วอืม ที่จริงมันมีบ้านสายน้ำด้วยนะแบบ ชนละทีชนละทานชนละทรอะไรสักอย่างนี่แหละที่แบบเป็นเป็นลูกใช่ไหมลูกสามคนใช่เป็นบ้านสายน้ำน่ารักที่แกะเขียนไว้น่ารักมาก แต่มัน <laughs> ถ้าจะเป็นจริงยากๆแฮะ เปิดเพลงให้ฟังกัน Love you ครับ ไม่รู้จะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย เปรมไปไหน เปรมอืมน่าจะกินข้าวอยู่ครับผมเพราะแบบเพิ่ง work เพิ่งเลิกเวิร์กช็อปกัน ก็ใครว่างๆก็ไปดูได้นะครับผม special เชือกป่าน ได้อยู่ด้วยกัน ไปเร็วทุกวัน ก็มืดสวัสดีครับ เปิดเพลงหน่อยเดี๋ยวมันเงียบ ไม่เคยพอ ไม่น่าโดนหรอกมั้ง อะไร อัปปะคาบาครับผม ในที่ไหนกันอยู่ใกล้เธอแล้วมันอุ่นจนไม่อยากไปไหน ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครคนหรือไมโครเวฟอุ่นใจไม่เคยจะหมด เธอเป็นเหมือนแม่ลูกอ่อนที่ฉันไม่เคยเบื่อสักวัน อยากอยู่ใกล้ๆไปนานๆ พอละ เออใครยังไม่ได้ฟังเพลงแล้วแต่ดาวของน้องจุงนะครับผมไปฟังได้นะครับน้องน้องดังกับน้องจุง น้องทั้งคู่น่ารักมากน่ารักแบบน่ารักเลย อืมแล้วแล้วก็จะมีช่วงนี้ของวาบิจะมีซีรีส์เรื่อง Dear Doctor ด้วยเนาะใช่เกี่ยวกับยมทูตเกี่ยวกับคุณหมออะไรอย่างเงี้ย สนุก ใช่ครับผมก็ใครยังใครว่างๆไม่มีอะไรดูเข้าไปดูได้นะ Dear Doctor ใช่ครับผม แล้วก็มีวนดูได้นะ ด้ายแดงเงี้ยด้ายแดงกลับไปดูได้เป็น ใน LINE ที วียังอยู่ไหมเนี่ยไม่ชัวร์เหมือนกัน แล้วก็มี special ป่านในอะไรที่วนดูได้ครับผม Train Project ด้วยฝากติดตามผลงานเก่าๆแล้วก็ที่สำคัญอ่าโปรเจกต์ Be My Boyfriend สองด้วยนะครับผมเพลงช็อกโกแลตเนาะก็จะมีตะพลึกพี่ชาน้องมาร์คน้องทะเล ทอมมี่ ใช่ครับ ก็เป็น เป็นวงบอยแบนด์แบบเฉพาะกิจ เชือกป่านจะเป็นเชือกปู่อยู่แล้ว รอก่อนได้ดูแน่นอน ขอระหว่างนี้ขอฟิตหุ่นก่อน เราแบบ เราเขาเรียกว่าอะไร เราอยากให้มันออกมาดีที่สุดครับ ก็มีระยะเวลาฟิตหุ่นอยู่นานอยู่ช่วงนี้ก็เล่น ถ้าว่างก็จะก็เล่นตลอด แขนก็จะใหญ่ขึ้นมาน้อยหนึ่ง เป็นคนที่แบบบุญเป็นคนที่ กระดูกเล็กมาก แล้วก็หน้าอกตรงเนี้ยยุบ มันเลยเล่นหน้าอกฝั่งเนี้ยจะไม่เท่าฝั่งซ้าย หน้าอกฝั่งเนี้ยจะยุบลงไป อยู่ๆก็เป็นงงเหมือนกัน เป็นหลายโรคเนาะ คนอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเป็นโรคหัวใจ เป็น นู่นนี่นั่น ก็ฝากทุกคนติดตามนะครับผมวันนี้ก็ว่างๆมา react เล่นๆ ที่จริงเพลงเชือกป่านก็ยังมีอยู่แหละ แต่อันนี้เป็นเพลงที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ออ official แล้วเราก็บุญก็เลยลองนิดนึง อารมณ์ไม่น่าว่าหรอมั้ง ไม่ว่าหรอก อย่าว่าเลย ไม่มีไม่มีอะไรให้ว่าละ ยังถ่ายไม่เสร็จแต่ไปโผล่ซีรีส์ <laughs> อย่าว่า เมื่อกี้มีคนบอกว่าซีรีส์ตัวเองยังถ่ายไม่เสร็จแต่ไปเข้าเรื่องคนอื่นหมดแล้ว คือเราก็ไปรับเชิญไงเป็นแบบพี่ๆน้องๆกันของเรา เรา อืมมันลงล็อกไว้ที่พฤศจิกายนแล้วนะครับผม ก็เลยต้องต้องเป็นตอนนั้น ใช่แล้วโยโย่ ก็รอกันหน่อยนะทุกคน ใช่ครับผมอ๋อแล้วก็ Be My Boyfriend Project Be My Boyfriend สองเนาะจะมีคอนเสิร์ตด้วย เป็นคอนเสิร์ตใหญ่เลย ใช่ครับผมก็อืมจะมีโซโล่ มีโซโล่ของแต่ละคน มีแบ่ง unit สามสามอะไรเงี้ย แล้วก็มีรวมร้องรวมเต้นนู่นเต้นนี่ เยอะ เอาจริงๆคือคุ้มค่าแน่นอนสนุกชัวร์ฮะ ชัวร์ป้าบไม่มัวนิ่ม ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร คนหรือไมโครเวฟ เพลงใหม่ยังไงคะเราพี่ พี่อ้ำบ่ได้กา เดี๋ยวโดนด่า ไม่ใช่โดนด่า โดนพี่นิวว่า ว่าหาว่า spoil เป็นคนขี้ spoil ครับผม คือแบบ ไม่อยากอยู่เงียบๆคนเดียว เก็บเก็บเงียบไว้คนเดียวแล้วมันอึดอัดเลยอยากพูดให้ทุกคนรู้ฮะ ก็ ประมาณนี้เนาะแค่แบบอยากมา react เฉยๆแบบเผื่อบางคนยังไม่รู้ว่ามันมี special เชือกป่านอยู่ในโลกใบนี้นะครับผมก็ special เชือกป่าน on ไปตั้งแต่ ต้นปีหรือเปล่าจำไม่ได้ละ ใช่ครับผมเออ special เชือกป่านมีอยู่บนโลกใบนี้นะฮะผมเกิดขึ้นมาแล้วเนาะแต่เชือกป่านเต็มๆรอรอก่อนกำลังกำลังแบบยังเป็นวุ้นอยู่ในท้อง รอปั้นอยู่ฮะ ก็ผู้กำกับอารมณ์นิวบอกว่าจะปั้นแบบเต็มที่มาก ก็จะพยายามให้ดีที่สุดเนาะอ๋อแล้วก็ อืมมีตวันเกิดบุญอันนี้ยังยังยังบอกรายละเอียดเยอะมากไม่ได้เนาะแต่ก็ อืมหนึ่งคือเราไม่อยากได้ให้บัตรค่าบัตรมันแพงเพราะแบบเราอยากให้เด็กๆน้องๆมาดูได้ด้วย แล้วก็เอ่อบัตรออนไลน์ก็ ไม่เท่าไหร่เหมือนกันเราก็อยากให้ทุกคนแบบแฟนอินเตอร์ inter fan หรือแบบคนที่อยู่ต่างจังหวัดมาดูด้วย ได้เห็นเราเหมือนกันเพราะมันเป็นมีวันเกิดแรกของเราด้วยครับผมตั้งแต่บุญเข้าวงการมากี่ปีแล้วก็ไม่เคยมี fan meet แบบจัดใน hall อย่างเงี้ยใช่ส่วนใหญ่ก็จะมีแบบอ่าไปแบบคาเฟ่อะไรอย่างงี้ ใช่ครับผมก็เลยอยากจัด ก็ อืมแต่ก็ไม่ค่อยอยากให้เด็กๆมาเท่าไหร่แบบต้องเดินทางต่างจังหวัดอย่างเงี้ยมันอันตรายเนาะถ้าเกิดมาแล้วแบบต้องมาค้างหรือว่าแบบ โชว์แบบเขาเรียกว่าอะไรแฟนมีตเต็กต้องนั่งรถกลับคนเดียวอย่างเงี้ยมันมืดๆมันอันตรายต่อน้องๆเขาเนาะ ก็ถ้าเกิดเอาถ้าเด็กๆเนาะก็แบบเข้าดูออนไลน์ก็ได้ รับรองเสียงแสแสแสพูดอะไรเนี่ยแสงสีเสียงไม่ต่างกันหรอกครับผมแต่แค่แบบก็นิดนึงแต่มันอันตรายเนาะก็เลยแบบไม่ค่อยอยากให้เดินทางมาเท่าไหร่ หรือถ้าเกิดมาก็แบบมาค้างก็ได้หาลองจับกลุ่มกันดูอยากให้จับกลุ่มกันแล้วแบบอืมมาพักไปพักที่เดียวกันฝากแม่ๆด้วยเนาะแบบแม่ๆด้อมต่างๆเนาะ ของบุญนั่นเองใช่ฝากบ้านหลักประสานอะไรอย่างงี้เดี๋ยวพอถึงเวลาเดี๋ยว จะบอกอีกทีนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงในแนวทางไหนแต่โชว์จัดเต็มมากบอกเลยเว้ยผมโดยดีดงอ่ะ อืมไม่รู้ว่าเธอเป็นใครคนหรือไมโครเวฟยี่สิบเจ็ดปีแล้วโอ้แรง อายุเยอะแล้วอะ สังขารก็เริ่ม แรงตามกับอายุด้วย ตั้งแต่เพิ่งเพิ่งรู้ว่าตัวเองแบบเริ่มเริ่มแบบ เหนื่อยง่ายขึ้นด้วยตอนแค่เดินขึ้นบันไดเนาะหรือหรือเพราะช่วงนี้แบบไม่ค่อยได้เรียนเต้นก็ไม่รู้ ช่วงก่อนๆเราจะเรียนเต้นตลอดเนี่ยแล้วมันจะทำให้แบบ ก็เรียกว่าอะไรอะ มันฟิตขึ้น วันเกิดบุญวันที่สิบกรกฎาคมนะครับผมแต่ยังยังไม่ชัวร์เรื่องเอ่อเรื่องวันมีตเนาะ แล้วใครยังไม่เห็นผมน้องเปรมนะครับผมไปดูผมน้องเปรมได้เนาะผมเปรมเป็นสีส้มเขาบอกว่าเขาอยากแงนแงน ก็เลยอ่า อยากไปแต่อยู่ต่างจังหวัดก็ดูออนไลน์ได้นะครับผม วันนี้ก็มาเมามอยประมาณนี้เนาะคิดถึงทุกคนมากๆนะครับผมก็อืมถ้าบัตรงานเรือก็ใครที่มีเนาะยี่สิบสามนี้ใครใครซื้อบัตรแล้วก็เดี๋ยวเจอกันนะครับผมก็จะมีเออเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆ ใช่ครับผมก็น่าจะเป็นอะไรที่ไม่เคยฟังมาก่อนอะไรอย่างนี้ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุด ให้สมกับที่ทุกคนเดินทางมาหาเราเนาะรับรองผมจะดูแลคุณให้ดีที่สุดแน่นอนครับผม แคร์มากเด้อแคร์พวกคุณสุดๆเลยเอาจริงๆก็วันนี้ไปละ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีเวิร์กช็อปต่อเอ่อตั้งแต่สิบโมงถึง หกโมงเย็นครับผมก็ช่วงนี้เอ้เวิร์กช็อปเยอะหน่อยเนาะเรียนการแสดงเพิ่ม ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับพี่อ้ำเจอกันบ๊ายบายครับทุกคนรักเด้อรักษาสุขภาพด้วยครับอืมมั่วมั่วมั่ว มั่ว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 